สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้แบมจะมารีวิวเป็น MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLS Gear Auto นะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้เป็นรถเก๋ง 5 ประตูขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองมากๆเลยนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย คันนี้เป็นสีขาวแท้เดิมโรงงานนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า สีขาวแล้วก็ หลังคาเป็นหลังคาสีดำนะคะ ตัวแม็กยางใหม่นะคะ เดิมโรงงานใหม่ๆเลยนะคะ สวยๆเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ สภาพภายนอกสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ไฟท้าย กระโปรงหลัง เปิดได้ปกตินะคะ ประตูด้านหลัง มีช่องเก็บสัมภาระ เก็บได้ ก็พอสมควรนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ตัวหลังคาเป็นหลังคาสีดำนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 347,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถตัวปี 2018 กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มีปุ่ม Push Start นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบาะเป็นเบาะผ้าสีแดงสลับดำนะคะ สวยงามมากๆ คอนโซลสวยสมบูรณ์นะคะ ตัวเกียร์ออโต้นะคะ นี่น่าใช้งานมากๆ ลูกค้าท่านไหนมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ ราคาประหยัดผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้น 84 งวดประมาณ 6,000 กลางๆเท่านั้นนะคะ ที่นั่งด้านหลังห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางนะคะ พอสมควรนั่งสบายๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจออกรถหรือนัดชมดูรถสามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0942851746 นะคะ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์ก็ได้นะคะ ฟังไม่ทันเดี๋ยวแบมทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แบมขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นรถ คันไหนรุ่นไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ